14 ข้อความจริงของชีวิต ฟังแล้วดีจริงๆ จะทำให้เข้าใจชีวิตได้มากขึ้น หลายๆคนอาจจะได้เรียนรู้ ไม่ว่าใครก็ต้องเจอเข้าสักวัน ข้อที่ 1 ปัญหาที่เคยเป็นเรื่องใหญ่ในวัยหนึ่ง พอเวลาผ่านพ้นไป กลับกลายเป็นเพียงเรื่องเล็กๆนิดเดียวในวัยปัจจุบัน ธรรมชาติของคนเราที่ต้องเติบโตขึ้นในทุกๆวัน และเริ่มเต็มไปด้วยความรับผิดชอบที่มากมายยิ่งขึ้น อาจทำให้บางปัญหาที่เคยรู้สึกว่าเป็นเรื่องใหญ่ กลับกลายเป็นเพียงเรื่องขำๆ ที่เล็กนิดเดียวเท่านั้น ถ้าหากได้เทียบกับหลายสิ่งหลายอย่างที่กำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ ข้อที่ 2 กาลเวลาพาใครหลายคนออกไปจากชีวิต แต่ขณะเดียวกันก็พาคนอีกหลายคนเข้ามาให้รู้จัก ด้วยกฎของเวลาที่ไม่มีทางหมุนย้อนกลับมาที่เดิม คนเราจึงจำเป็นที่จะต้องเดินไปข้างหน้าให้ทันกับเวลา จนในหลายๆครั้งก็ทำให้ใครบางคน หรืออะไรบางอย่างร่วงหล่นหายไปแบบไม่ทันได้ตั้งใจ แต่ในขณะเดียวกัน เวลาก็ได้ชักจูงอีกหลายสิ่งหลายอย่าง และใครต่อใครให้เข้ามาทำความรู้จักแทนที่สิ่งเดิมๆ ที่เคยจากไป ข้อที่ 3 บทเรียนที่เคยได้รับจากอดีตจะไม่มีความหมาย หากยังทำผิดพลาดแบบเดิมซ้ำๆ บางเรื่องราวในอดีตก็ถือเป็นบทเรียนราคาแพงที่ล้ำค่า ซึ่งหามาจากที่ไหนไม่ได้อีก ถ้าไม่ได้พบเจอกับมันด้วยตัวเราเอง แต่ความเจ็บปวดจากอดีตเหล่านั้นจะไร้ซึ่งความหมาย หากผู้ที่เคยเรียนรู้จากมันยังคงทำในสิ่งที่เรียกว่า ความผิดพลาดแบบเดิมอยู่อย่างนั้นซ้ำๆ ข้อที่ 4 หากไม่รู้จักปรับปรุง เปลี่ยนแปลง และพัฒนาตัวเอง ชีวิตก็จะย่ำอยู่แต่ที่เดิม ในขณะที่คนอื่นก้าวออกไปไกล หลายครั้งที่คนเรามักคิดว่า สิ่งที่ทำอยู่ในทุกๆวัน เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดี และดีมากพออยู่แล้ว จนไม่ได้เรียนรู้ในการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดียิ่งขึ้นไป จนกลับกลายเป็นว่าได้เดินย่ำอยู่แต่บริเวณเดิมๆ ในขณะที่คนอื่นก้าวหน้าและวิ่งแซงหน้าออกไปไกล ข้อที่ 5 มนุษยสัมพันธ์ที่ดี จะสอนให้รู้จักกับมิตรภาพที่ดีด้วยเช่นกัน บางครั้งการหยิบยื่นอะไรดีๆ ให้ใครก่อนก็อาจส่งผลให้เราได้รับสิ่งดีๆตอบแทนกลับมาได้ด้วยเช่นกัน และไม่จำเป็นจะต้องหยิบยื่นสิ่งของที่มีมูลค่ามาก แต่เพียงแค่หยิบยื่นน้ำใจ หรือมิตรภาพดีๆให้ไป ข้อที่ 6 การได้ลองทำในสิ่งใหม่ๆ อาจทำให้เราได้ค้นพบตัวตนมากขึ้นกว่าเดิม ในโลกใบนี้ยังมีอีกหลายสิ่งที่รอให้เราเดินทางเข้าไปเรียนรู้อีกมากมาย การได้ลองทำในสิ่งใหม่ๆ หรืออะไรต่างๆที่ไม่เคยทำมาก่อน จึงอาจมีส่วนช่วยให้เราได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง ว่าเหมาะสมกับอะไรมากที่สุดก็เป็นได้ ข้อที่ 7 เราจะชั่งน้ำหนักได้ว่า ควรให้ความสำคัญกับเรื่องใดในชีวิตมากที่สุด ในวัยที่ความรับผิดชอบเริ่มมากขึ้น เราจะทำความเข้าใจได้เองว่า ควรจะต้องจัดลำดับความสำคัญของเรื่องไหนก่อน เพราะธรรมชาติของมนุษย์ที่ไม่สามารถจัดลำดับความสำคัญของทุกอย่างในชีวิตได้เท่ากัน เพราะฉะนั้น หากเรามองเห็นว่าสิ่งไหนจำเป็นมากกว่า ก็ควรที่จะให้เวลากับสิ่งนั้นก่อน การตัดบางอย่างในชีวิตทิ้งไป กลายเป็นเรื่องที่สามารถทำได้ง่ายขึ้น เมื่อเริ่มโตขึ้น ก็มักจะมีเรื่องที่ทำให้ตัวเองต้องรู้สึกเหนื่อยมากขึ้นตามไปด้วย ดังนั้น ทางออกที่ดีจึงจำเป็นต้องตัดสินใจละทิ้งเรื่องบางเรื่อง ที่สำคัญน้อยที่สุดลงไปบ้าง เพื่อให้เราได้มีแรงจัดการกับปัญหาใหญ่ๆตรงหน้าได้มากยิ่งขึ้น ข้อที่ 8 ความเงียบสงบคือการพักผ่อนที่ดีที่สุด ต่อให้มนุษย์จะเป็นผู้รักการอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสังคม แต่ในบางครั้งก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่า ความเงียบสงบถือเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุด ในชีวิตของคนเรา และยังคงเป็นช่วงเวลาแห่งการทบทวนความรู้สึกของตัวเองอีกด้วย ข้อที่ 9 การทำงานสอนให้รู้จักคนหลายประเภท และเราได้เรียนรู้ชีวิตจริงจากประสบการณ์การทำงาน เป็นเรื่องปกติของสังคมแห่งการทำงาน ที่มักจะเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว อันเกิดมาจากผู้คนรอบข้าง และผลประโยชน์ที่ต้องการแข่งแย่งจากกันและกัน ซึ่งเป็นสังคมที่เราจะได้วัดความอดทน รวมไปถึงประสบการณ์ต่างๆ และสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตจริงจากสิ่งเหล่านี้ ข้อที่ 10 การทุ่มเทให้กับบางสิ่งอาจนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่มีคุณค่าทางจิตใจ บนโลกใบนี้ คงไม่มีการทุ่มเทใด ที่ไม่หวังผลตอบแทนอะไรกลับมาได้อย่างแน่นอน พอเมื่อคนเราให้ใจไปกับสิ่งใดมากๆ แล้วก็ย่อมหวังที่จะได้ผลลัพธ์ที่ดีกลับมาด้วยเช่นกัน ซึ่งในบางครั้งผลลัพธ์เหล่านั้น ก็อาจจะไม่ใช่สิ่งของที่มีมูลค่า แต่กลับเป็นคุณค่าที่เกิดขึ้นมาอย่างมากมายภายในจิตใจ ข้อที่ 11 เวลาทุกนาทีมีค่ามากเกินกว่าจะปล่อยให้หมดไปแบบไร้ประโยชน์ เมื่อเริ่มเกิดความรู้สึกเบื่อหน่าย และกำลังนั่งรอให้หมดเวลาไปอย่างไร้คุณค่า ก็จงลุกขึ้นมาทำประโยชน์ ให้เกิดขึ้นทั้งต่อตนเองและคนรอบข้างจะดีกว่า เพราะทุกเวลาทุกนาทีถือเป็นสิ่งที่มีค่ามาก และมากเกินกว่าที่จะปล่อยให้มันหมดลงไปอย่างไร้ประโยชน์ใดๆ ข้อที่ 12 ไม่มีสิ่งไหนได้มาฟรีๆ โดยที่ไม่เสียอะไรกลับไป ของฟรีไม่มีในโลก ยังคงถือเป็นประโยคที่ใช้ได้จริงในสังคมทุกวันนี้อยู่เสมอ เพราะถ้าหากลองตั้งสติ และทบทวนดูดีๆ เราจะสามารถค้นพบได้เองว่า สิ่งที่เรียกว่าฟรีนั้น เราต่างก็ต้องเอาบางอย่างเข้าไปแลกเพื่อให้ได้มาอีกด้วยเช่นกัน ข้อที่ 13 ทำอะไรไว้ย่อมได้อย่างนั้นคือเรื่องจริง ปลูกอะไรไว้ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ย่อมเกิดมาจากสิ่งนั้นๆเสมอ ซึ่งก็คงไม่แตกต่างจากการกระทำของคนเราที่ทำอะไรไว้ก็ย่อมต้องได้สิ่งนั้นๆตอบแทนกลับมาด้วยเหมือนกัน ข้อที่ 14 ต่อให้ทำดีแค่ไหนก็ย่อมหนีไม่พ้นการถูกนินทา บนโลกใบนี้ต่อให้ทำดีแล้วก็ไม่วายที่จะถูกนินทาอยู่ดี แม้แต่คนที่ใช้ชีวิตอยู่อย่างนิ่งเงียบที่สุด ก็ย่อมหนีไม่พ้นการถูกนินทา ถูกกล่าวถึงจากคนอื่นๆอีกด้วยเหมือนกัน